ปลาพี่น้องปลาใหญ่อีหลีว่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง โอ้ ปลา ขี้มันก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง
ทั้งหมดนี่นะลองไล่เป็นเงินให้
โอ้ ตัวใหญ่แห้งอยู่เด้พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ4แยก ชาแนลอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อมาตลาดนัดไทยลาวครับผม มีทุกวันจันทร์หรือวันพฤหัส สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมา สายเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่มสายแล้ว เริ่มสายแห้งแล้ว ประมาณ8 โมง กว่าๆเลยครับผม มาเลาะตลาดคือเก่า อาหารก็มีแต่อาหารบ้านๆนะครับพี่น้อง มีปลามีเห็ดบด ครับพี่น้อง เห็ดบดแล้วก็ พริก ผู้สนับสนุนมันครับผม ผู้สนับสนุน
ก็บ่ได้เด้ของเขามันเป็นของข่อยยาย
อันนี้จะเป็นหอย
ท่านของข่อยขายให้เจ้าโลดนี่มันของเขา
เห็ดครับ อันดอกกระเจียวบ่พี่น้อง กระจีครับผม
มาเลย
ข้าวจี
เลย
อันนี้ไว้ห้อย มะละพี่น้องยอดปลายอ้อยผักกระแยงครับพี่น้อง ผักกระแยงหน่อไม้ หน่อไม้ นี่
อยู่มันก็เอามันบ่ไหวลูกคนละลบ
ปลาตรง เอียนครับพี่น้องเอียน เอียนก็มีนะอีเมลเรามาขายเอียนพี่น้อง เอียนเรามีผักหวานกองละ20 3 กอง50ครับพี่น้องเอ้ยไม่แข้งครับผมหนังเค็มผักเนา จักจั่นครับ มะเขือ อันนี้จะเป็นกระติบเข่าครับพี่น้อง ตั้งแต่เครื่องจักสานกระติบเข่าเพิ่นกระติบเข่า
พอเห็นกับตานะ
ทางนี้ขายไปน้ำกินไปน้ำครับพี่น้อง ทางนี้ สองเถามันสู่ส้นนี้ดีครับพี่น้องเลย ทางนี้สู่ส้นท่านบ่สู่กับบ่ได้ครับพี่น้อง สองเถาเพิ่น พี่น้อง มาเลยมาเลาะตลาดนัด ไทยลาวครับผม ทางไหนแม่ค้าก็เริ่มหิวเลยครับผม มะกอครับผมสากน้ำ หอยครับพี่น้องน่าจะเป็นหอยปัง น่าจะเป็นหอยปังครับ ผู้สนับสนุนครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่น ไข่มดแดงครับไข่มดแดงกองละ เด้อว่าถาดละจานละเด้อพี่น้องเลยตอนนี้ ในจานละ50 บาทครับผม อันนี้จานละ50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ยังได้10 บาท
นู่น ครับ ถือเลยนะนี่หอยนี่จะเป็นหอยโข่งเนาะครับเอื้อยนี่
หอย
หอยโข่ง
อันหอยปังจ้า
หอยปังบ่ครับ
หอยปัง
หอยปังเด้อครับเด้อ ถ้าหอยปังหน่วยใหญ่ดีครับผม
นี่จ้าหอยปังนี่
หอยปังเจ้าหน่วยใหญ่เนาะครับเนาะ
เบิดเลยยัง 2 โล
ครับครับ สวัสดีครับผมพี่เป็นมารอตลาด
มาเลาะตลาดลาวค่ะหาหวายค่ะ
ครับผมเลย ครับผม นะครับพี่ โอ้บักกอกครับผมเห็นพอดีเลย กล่องละเจ้าบาทครับแม่เนี่ย
บาท
กล่องละ10 บาท2 4อาเบิร์ดหันครับ กระปูครับพี่น้อง นี่ปูน้ำครับปูคนนี้ไม่เป็นหีบนะครับ
ปูไม้ละ 10 บาท
ปูไม้ได้10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ปูไม้หอยมันก็มีครับกระบอก นะครับเอาบักกอกครับ มาสวยกับบ่ทันหน้าโทรมาสั่งอยู่ <laughs>
ได้พักได้
เจ้าบาทครับแม่
50
ครับ50 บาทครับ นี่ทั้งนี้ ยอดครับพี่น้องยอดทั้งนี้ยอดอาหารยอด มะอื้อหน่อไม้ครับพี่น้องหอมแดงครับผม หอมแดง อันนี้มันครับ มันอันนี้ไข่มดแดงนะครับเลย ไข่มดแดงครับพี่น้องคน นี่ อากาศมันแดดไม่ขามันก็เริ่มหิวเลยแหละครับ นะครับมาเลยมาเลยครับมาเลยอันนี้ปลาแดกปลาแดกแซ่บครับ ครับ พี่น้องตลาดเริ่มบ่ายเลยครับผม โอ้มันเริ่มสายเลยครับผม ครับ พี่น้องเลย พี่น้อง สี่แยกพามาเลาะเมืองตลาดเนาะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันตลาดมันเริ่มบ่ายแล้วครับผม คลิป นี่จะพาเบิ่งข้างเทิงครับพี่น้องข้างบนมาเนี่ย ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามให้ สี่แยกนำเลยครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เลยเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับ